เรื่องราวในอดีตนะครับมีทั้งหวานชื่นและก็ขื่นขมครับแต่ไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่องราวในแง่ใดก็ตามมันสามารถจะมีคุณค่ากับชีวิตของเราได้เสมอขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างไรครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาทีวันนี้เราจะศึกษาพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบสี่ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ แปด ด้วยกันนะครับ ในหัวข้อใช้อดีตสร้างอนาคต
สดุดีบทที่สี่สิบสี่ ข้อหนึ่งถึงแปด
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินกับหู บรรพบุรุษของพวกข้าพระองค์เล่าให้ฟัง ถึงพระราชกิจซึ่งพระองค์ทรงทำในสมัยของพวกเขา ในสมัยโบราณกาลนั้น พระองค์ทรงขับไล่บรรดาประชาชาติออกไปด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง แต่พระองค์ทรงปลูกบรรพบุรุษไว้ พระองค์ทรงทำให้ชาวประเทศทั้งหลายทุกข์ใจ แต่ทรงปล่อยบรรพบุรุษเป็นอิสระ เพราะเขาทั้งหลายไม่ได้ยึดแผ่นดินนั้นด้วยดาบของเขาเอง อีกทั้งแขนของเขาก็มิได้นำชัยชนะมาให้ แต่โดยพระหัตถ์ขวาและพระกรของพระองค์ และด้วยความสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ เพราะพระองค์พอพระทัยเขาเหล่านั้น ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของข้าพระองค์ ขอประทานชัยชนะแก่ยาโคบ ข้าพระองค์ทั้งหลายดันศัตรูออกไปโดยพระองค์ พวกข้าพระองค์เหยียบบรรดาผู้ที่ต่อสู้ข้าพระองค์ลง โดยพระนามของพระองค์ เพราะข้าพระองค์มิได้วางใจในคันธนูของข้าพระองค์ และดาบของข้าพระองค์ก็ช่วยข้าพระองค์ให้รอดไม่ได้ แต่พระองค์ได้ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากศัตรู และทรงให้ผู้เกลียดชังพวกข้าพระองค์อับอาย ข้าพระองค์ทั้งหลายอวดถึงพระเจ้าเสมอ และพวกข้าพระองค์จะยกย่องพระนามของพระองค์เป็นนิจ เสลา
ครับจริงๆแล้วสดุดีบทที่ สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับยาวกว่า แปด ข้อครับแต่ว่าใน แปด ข้อแรกเนี่ยเป็น แปด ข้อที่ผู้เขียนสดุดีนั้นพาพวกเรากลับไปสู่เหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมีความมั่นใจและก็รู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยบรรพบุรุษของเขามาอย่างไรและก็บรรพบุรุษเนี่ยได้เล่าเรื่องราวนี้ถ่ายทอดมรดกแห่งความเชื่อนี้ให้กับพวกเขาจนพวกเขาเนี่ยมีความมั่นคงในพระเจ้าแล้วก็มีความมั่นใจในพระองค์แล้วก็แต่งสดุดีนี้ขึ้นมาเพื่อจะระลึกถึงเหตุการณ์ดีๆที่พระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยบรรพบุรุษของเขาไว้ วันนี้พี่น้องเล่าเรื่องอะไรให้ลูกหลานฟังบ้างครับ วันนี้พี่น้อง เอ่อเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นในมุมใดบ้างครับแน่นอนที่สุดว่าชีวิตเราก็มีทั้งมุมที่ชื่นชมแล้วก็มุมที่ ขมขื่นนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะรู้สึกแบบนั้นแต่นั่นมันคือมุมแห่งความรู้สึกของเราฮะ ในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกทุกเหตุการณ์นั้นพระเจ้าทรงให้เกิดผลดีได้อยู่เสมอ พระเจ้าทรงให้เกิดบทเรียนฝ่ายวิญญาณได้อยู่เสมอดังนั้นไอ้เรื่องการจะเล่าเรื่องราวดีๆเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับนะขอบคุณพระเจ้าอย่างนั้นขอบคุณพระเจ้าอย่างนี้แต่พอมันมาถึงเรื่องราวที่เป็นความขมขื่นเป็นความเจ็บปวดเป็นความรู้สึก โกรธเคืองเจ็บแค้นขัดแย้งอะไรกันเนี่ยเราต้องระมัดระวังครับอย่าให้มันกลายเป็นมรดกแห่งความขัดแย้งที่ตกทอดไปถึงลูกหลานแต่เราต้องมาเรียนรู้ด้วยกันว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันคงไม่มีใครถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเราคงจะต้องมีส่วนร่วมกันทั้งนั้นแหละนะฮะ เราจะทำไงดีให้ลูกหลานเรียนรู้จากเหตุการณ์เหล่านี้แทนที่จะส่งต่อความรู้สึกโกรธเคืองขัดแย้งเป็นอริศัตรูไปสู่ลูกหลานไม่ใช่อย่าให้เป็นอย่างนั้นแต่ให้กลายเป็นสิ่งที่เราจะบอกเขาได้ว่าพระเจ้าทรงสอนอะไรเราจากความเจ็บปวดนี้ และขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาที่เราจะยังคงอธิษฐานเผื่อคนที่เราอาจจะเคยมีความขัดแย้งด้วยเพราะใครจะรู้ว่าที่สุดแล้วเราอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้เมื่อผลบั้นปลายมันปรากฏใช่ไหมครับ พระธรรมสุภาษิตก็บอกเราว่ารีบคืนดีกันซะเพราะว่าไปถึงศาลนี่คุณอาจจะพบว่าคุณฝ่ายเป็นฝ่ายผิดก็ได้นะเพราะว่าคุณคิดว่าเป็นฝ่ายถูกเนี่ยอันเนื่องมาจากมุมมองของคุณไงใครจะไปมองว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดใช่ไหมถ้ามองว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดก็คงจะกลับใจไปนานแล้วหรือว่าคงจะไม่พูดอย่างนี้หรอกแต่ว่าตัวเองก็มักจะเข้าข้างตัวเองเป็นฝ่ายถูกเสมอดังนั้นต้องระวังครับอย่าไปเล่าเรื่องจากมุมมอง ที่เอาความรู้สึกของคุณเป็นที่ตั้งเพราะถ้าเอาความรู้สึกของคุณเป็นที่ตั้งคุณก็เป็นฝ่ายถูกเสมอและคนคนนั้นก็จะถูกโจมตีและบางทีมันไม่ใช่ความจริงไงมันเป็นแค่ความรู้สึกของคุณและลูกหลานเนี่ยจะได้รับสิ่งที่เป็นความรู้สึกแล้วไปตีความว่าเป็นความจริงแล้วมันก็จะไบแอสมันก็จะเกิดความไม่ถูกต้องไม่ไม่เป็นธรรมต่อคนที่เรากล่าวถึงดังนั้นเราต้องเล่าเฉพาะมุมความจริงว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ แต่สุดท้ายก็คือว่าพระเจ้าทรงให้เกิดเหตุการณ์ใดพระเจ้าทรงให้เกิดบทเรียนใดพระเจ้าทรงสอนอะไรเราหลังจากนั้นถ้าจะให้ดีอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นที่เราอาจจะรู้สึกว่ามีเคยมีความขัดแย้งด้วยหรือว่าอาจจะ อาจจะเคยสร้างความผิดพลาดจริงๆในอดีตแล้วก็สิ่งเหล่านี้อย่าไปให้ลูกหลานโกรธเคืองเขาแต่ให้ลูกหลานเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขา เหมือนกับที่เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนของพระเจ้ามากมายในพระคัมภีร์นะครับ ผมคงไม่ต้องเอ่ยชื่อพี่น้องรู้ดีว่าโอ้โหคนในพระคัมภีร์แทบจะทุกคนแหละก็มีจุดบกพร่องทั้งสิ้นแหละแต่เราก็เรียนรู้จากชีวิตของเขาโดยไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนเขาใช่ไหมครับนะเราก็ระมัดระวังที่จะไม่เป็นเหมือนเขาด้วยซ้ำไปในเวลานั้นแม้แต่ตอนที่มิคาเอลเนี่ย โต้เถียงกับพญามารเนี่ยก็ยังไม่ต่อสู้กันไปถึงขนาดนั้นแต่บอกว่าให้พระเจ้าเป็นผู้ที่จัดการเจ้าเองเถิดเราจะไม่ไป ต่อสู้กับเจ้าเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่ว่ามอบสิ่งเหล่านี้ให้กับพระเจ้า วันนี้เราเล่าเรื่องอะไรให้ลูกหลานฟังบ้างครับขอให้เล่าในมุมที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติคนอื่นจะได้รับพรลูกหลานจะได้รับมรดกแห่งความเชื่อไม่ใช่มรดกแห่งความขัดแย้งนะฮะตอนนี้มรดกแห่งความเชื่อเนี่ยถ่ายทอดมาจนกระทั่งถึงสมัยของผู้เขียนสดุดีบทที่สี่สิบสี่ จนในที่สุดพวกเขาเองก็เลย เริ่มต้นข้อที่หนึ่งถึงแปดนะฮะด้วยการบรรยายถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของบรรพบุรุษ แล้วก็ไม่ได้เล่าดูถูกบรรพบุรุษแต่อย่างใดว่าบรรพบุรุษทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้นะถึงแม้จะมีนะก็บอกด้วยว่าเออถึงแม้ว่าต่อให้เขาอาจจะมีนั้นนี่โน้นแต่ว่าพระเจ้าก็ยังทรงมีพระเมตตาต่อพวกเขาเสมอ ข้าพเจ้าไม่ได้ดูถูกบรรพบุรุษ เหมือนที่พวกธรรมจารย์พวกฟาริสีนะครับเคยบอกว่าโอ้พวกเราเหมือนกับเราจะไม่ร่วมทำผิดเหมือนบรรพบุรุษของเราคือพระเยซูคริสต์เนี่ยตำหนิเขาในมัทธิวบทที่ยี่สิบสามบอกว่าพวกเขาพูดว่าพวกเราเป็นพวกที่สมบูรณ์แบบแล้วก็จะไม่ทำผิดเหมือนบรรพบุรุษของเราพระเยซูคริสต์บอกโอ้โหหารู้ไหมคุณทำยิ่งกว่าบรรพบุรุษอีกเพราะว่าบรรพบุรุษเนี่ยไปนับถือรูปเคารพอย่างอื่นนะคุณจะฆ่าพระคริสต์เลยนะนี่มันหนักกว่าอีกบางทีเราก็ไม่รู้ตัว บางทีเราก็คิดว่าคนอื่นในอดีตผิดแต่ความเป็นจริงเนี่ยพอความจริงมันเปิดเผยเนี่ยเฮ้ยเราก็ผิดเหมือนกัน ดีไม่ดีผิดมากกว่าเขาด้วยดังนั้นถ่อมใจไว้ก่อนดีกว่าแล้วเวลาเล่าเรื่องราวให้ลูกหลานฟังเนี่ยให้เครดิตเป็นของพระเจ้าครับในข้อที่สามเนี่ยบอกกับเราอย่างนี้บอกว่าเพราะเขาทั้งหลายไม่ได้ยึดแผ่นดินนั้นด้วยดาบของเขาเอง เอ๊ะเหรอไปยืมดาบใครมา จริงๆก็ดาบของเขาแหละครับแต่เขาไม่ได้ไม่ได้ให้เครดิตกับดาบของตัวเองแต่ให้เครดิตของพระเจ้ามันเป็นคำพูดในเชิงเปรียบเทียบในเชิงเปรียบเปรยในเชิงบทกลอนว่าไม่ใช่ดาบของเขาเองนั่นแปลว่าเป็นดาบที่พระเจ้าประทานให้อีกทั้งแขนขาของเขาก็ไม่ได้นำชัยชนะมาให้เอ๊ะเขาออกไปสู้ไม่ใช่เหรอแขนขาเขาใช่แขนขาเขาในในมุมมองเขาแต่ในความเป็นจริงแล้วพระเจ้าทรงประทานแขนขานั้นให้เขาออกไปสู้นะ แต่โดยพระหัตถ์ขวาและพระกรของพระองค์และโดยความสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์เพราะพระองค์พอพระทัยเขาเหล่านั้น พูดง่ายคือเครดิตควรจะเป็นของผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ไม่ใช่เป็นของเราถ้าเราจะพูดถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นการช่วยเหลือที่พระเจ้าทรงประทานให้นั้นก็ให้เครดิตกลับไปหาพระเจ้าไม่ใช่ไปยกย่องมนุษย์คนหนึ่งคนใดจนกระทั่งประวัติศาสตร์กลายเป็นสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ส่วนบุคคลแต่ขอให้เป็น his story ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ story ของ ผู้นำคนใดคนหนึ่งเท่านั้นมันคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงคุณงามความดีของผู้นำคนนั้นบ้างแต่ก็ขอให้พูดถึงพระราชกิจของพระเจ้าในชีวิตของผู้นำคนนั้นและก็เหตุผลเบื้องหลังที่อยู่ ในความสำเร็จของชีวิตผู้นำคนนั้นเช่นเขาติดสนิทกับพระเจ้าเขาจึงได้รับความสำเร็จนั้นเช่นเขาพูดเรื่องของพระเจ้าตลอดเวลาเขาซื่อสัตย์ในงานของพระเจ้าเขาจึงได้รับความสำเร็จนั้น ไม่ใช่คุณลักษณะส่วนตัวแต่เป็นสิ่งที่เกิดจากคุณลักษณะฝ่ายวิญญาณที่เชื่อมโยงกับพระเจ้าครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตนั้น ขอทรงนำข้าพระองค์ใช้พวกข้าพระองค์ให้สามารถจะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ต่อไปในมุมมองของพระองค์ในหนทางของพระองค์ ผ่านทางบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะใช้อดีตนี้ในการสร้างอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่ถ่ายทอดมรดกแห่งความขัดแย้ง หรือมรดกแห่งความเกลียดชังให้ใคร แต่ข้าพระองค์จะถ่ายทอดความรัก ถ่ายทอดพระคุณของพระเจ้าไปสู่คนรุ่นหลัง ถ่ายทอดบทเรียนที่จะเรียนรู้ร่วมกันผ่านทางเหตุการณ์ที่ทั้งดีและทั้งเจ็บปวดนั้น อธิษฐานขอการปกป้องที่มาจากพระองค์และการอวยพรที่มาจากพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป็นไงกันบ้างครับพี่น้องครับ เมื่อได้รับสิ่งดีๆจากการที่เราได้เฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะครับ ขอให้เราร่วมกันรับใช้พระเจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้ง Facebook YouTube TikTok และ Instagram ของ CGN THAI และถ้ารู้สึกว่าสิ่งนี้นะครับเป็นพระพรสำหรับพี่น้องนะครับ ก็สามารถที่จะอธิษฐานเผื่อทีมงานนะครับ ที่พระเจ้าจะทรงโปรดเสริมกำลังพวกเขาต่อไป แล้วก็สามารถจะมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ในการสนับสนุนพันธกิจของ CGN THAI ด้วยครับ เพื่อพระพรนี้จะได้หลั่งไหลไปสู่ผู้คนมากมาย ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ทั่วโลกเลยทีเดียว ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ